สวัสดีค่ะ เรากลุ่ม Magic Ink หมึกเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ
สวัสดีครับ ผมนายสกันรสหวาน 620910594 มาจากภาคเครื่องกลครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสุวธิดาสายแก้ว 620910597 มาจากภาคเครื่องกลค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรศิกิจสหวัฒนากร รหัส 620910697 ครับ มาจากสาขาปิโตรเคมีและวัสดุโพลิเมอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wachiraya Rattanapant รหัส 620910710 มาจากภาควิชาปิโตรเคมีและวัสดุโพลิเมอร์ค่ะ
หลายๆคงเคยจะเคยเห็นใช่ไหมคะว่าแก้วถ้ามีการเติมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นลงไป อาจจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนสีค่ะ แล้วสีของแก้วเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิได้ยังไงคะ สาเหตุที่มันทำให้สีของแก้ว น้ำเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปก็คือ มันมีหมึกหรือ สีเนี่ยนะคะเป็น ที่พิมพ์เป็นลวดลายนะคะเป็นสีที่ชนิดพิเศษที่ทำมาจากสารที่ชื่อว่า thermochromic ค่ะ สาร thermochromic ที่ว่าเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถเปลี่ยนสีได้เมื่ออุณหภูมิของสารมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีอยู่2ประเภทด้วยกันค่ะคือ1ผลึกเหลว liquid crystal และ2สาร leucodyes ค่ะ
หนึ่งนะครับ liquid crystal หรือผลึกเหลว เป็นสารจำพวก liquid crystal เป็นสารที่มีสถานะอยู่ระหว่างของแข็งกับของเหลว โดยบางชนิดจะสามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สีที่ปรากฏจะขึ้นอยู่กับโครงสร้างผลึกที่สะท้อนความยาวแสง และการที่สีของผลึกเหลวจะเกิดในช่วงสถานะ nematic mesophase เท่านั้นครับ Process ของ liquid crystal หรือกระบวนการนะครับ การที่ผลึกเหลวจะมีสี ขึ้นอยู่กับช่วงของอุณหภูมิด้วยครับ อย่างเช่น ในสภาวะที่อุณหภูมิต่ำสารจะอยู่ในรูปของของแข็ง จึงสะท้อนแสงได้ไม่ดีมาก เราเลยจึงเห็นเป็นสีดำหรือสีที่คล้ำ แต่ในสภาวะที่อุณหภูมิสูงจะมีการแตกตัวที่ดี จึงสามารถสะท้อนแสงออกมาเป็นสีรุ้งได้ครับ
ส่วนต่อมานะครับผมแอปพลิเคชันของ Liquid Crystal นะครับ ผลึกเหลวมีอุณหภูมิที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสีโดยเฉพาะตัว ตอบสนองต่ออุณหภูมิได้อย่างแม่นยำกว่า สารที่นำมาใช้นะครับผมสารลูโคไดนะครับผมนิยมใช้กับอุปกรณ์ วัดอุณหภูมิห้องอุณหภูมิตู้เย็น อุณหภูมิน้ำในตู้ปลาครับ ต่อมานะครับ สารลูโคไดโครงสร้างโมเลกุลของสารลูโคไดนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้สองแบบ หนึ่งแบบมีสีสองแบบไม่มีสี เมื่ออุณหภูมิต่ำจะสามารถแสดงสีเฉพาะตัวออกมา แต่เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งสีของสารจะหายไปกลายเป็น ลักษณะใสหรือไม่มีสี
สำหรับ process นะคะ หรือกระบวนการทำงานของลูโคไดเนี่ย ความร้อนซึ่งการที่เราเทน้ำร้อนลงไปเนี่ย จะไปกระตุ้นสารลูโคไดซึ่งพันธะในสารลูโคไดเนี่ยจะแตกออก จะเกิดพันธะใหม่ที่ทำให้โครงสร้างแล้วก็สมบัติของแสงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ในสารลูโคไดเนี่ยจะมีไมโครแคปซูลเพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยากับสารชนิดอื่น ที่จะทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนไปโดยปกติแล้วนะคะ สารนี้จะมีสีเมื่ออยู่ที่อุณหภูมิต่ำก็คือการที่เราใช้น้ำเย็นหรือว่าเทเครื่องดื่มเย็นลงไป และเมื่อเราเทเครื่องดื่มร้อน เมื่อสารเนี่ยได้รับความร้อนมากขึ้น ก็จะเกิดความโปร่งแสง สารลูโคไดเนี่ยนอกจากจะเกิดเป็นสีโปร่งแสงหรือว่าสีขาวดำแล้วเนี่ย ถ้านำไปผสมกับสีอื่นก็จะสามารถสร้างสีใหม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น การทำการผสมระหว่างสองสีก็คือสีฟ้ากับสีเหลือง เราจะได้สีเขียวซึ่งสารลูโคไดเนี่ยจะมีสีเมื่ออุณหภูมิต่ำก็คือเราจะเห็นสีเขียวเมื่ออุณหภูมิต่ำแต่เมื่อเราเทน้ำร้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นสีเหลืองเป็นที่อุณหภูมิสูง การที่เรานำสมบัติทางด้านแสงแล้วก็สีมาใช้นะคะ เราจะนำสารลูโคไดเนี่ยมาใช้กับอะไรบ้างเรามาดูกันได้นะคะ เนื่องจากสารลูโคไดเนี่ยมีช่วงอุณหภูมิที่ทำให้สารเกิดการเปลี่ยนสีเป็นช่วงกว้างอยู่ในระหว่าง 3 ถึง 10 องศาเซลเซียสเลย การที่มันจะเปลี่ยนแปลงต่ออุณหภูมิก็จะช้ากว่าของแบบผลึกเหลวหรือว่าแบบคริสตัล เราจึงนิยมใช้ในวัสดุที่ไม่ต้องการความถูกต้องแม่นยำนัก ไม่ได้ใช้วัดอุณหภูมิ แต่เราจะมาใช้ในเครื่องประดับหรือว่า สิ่งที่ต้องการเปลี่ยนสีเช่นแก้วน้ำหรือว่ากระป๋องเครื่องดื่มนะคะ อันนี้ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในวิดีโอของ YouTube เนี่ย อันนี้จะเป็นแก้วน้ำนะคะ โดยในแก้วน้ำเนี่ย ถ้าสังเกตจะเป็นแก้ว เริ่มแรกจะเป็นสีดำนะคะ ไม่ต่างอะไรจากแก้วทั่วไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ในวิดีโอเขาจะใส่เป็นน้ำร้อนนะคะ ทุกคนจะต้องสังเกตนะคะ สีของแก้วดีๆนะคะ เมื่อใส่น้ำร้อนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสีจากสีดำคล้ำใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือว่าโปร่งแสงมากขึ้นนะคะ ตัวหนังสือที่มันขึ้นเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนขึ้นโดยในที่นี้เนี่ยจากสีดำเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นมาจากเป็นสารที่เป็นผลึกเหลวนะคะ หรือว่า liquid crystal นะคะ การที่เป็นแบบนี้ได้เนี่ยเนื่องจากแก้วตัวนี้ใช้ thermochromic นะคะ เราก็จะเห็นได้ตาม Shopee ตามผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขานำมาผลิตนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นแก้วที่เขานำมาใช้ประโยชน์อย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรา Magic Ink นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ